It's time to jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your castles away.
สวัสดีค่ะพวกเราเมฆ
สวัสดีครั บพวกเราเมฟ Channel
Channel ค่ะ เอิร์ธค่ะ
โมค่ะ
เปิดครับ
พี่ปืน วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้มีเกมมาให้พวกเราทั้งสองคนเล่น
อือหือ
จะเป็นเกมทายภาพปริศนาเจ้าหญิงดิสนีย์มีทั้งหมดอ่ะสิบภาพ เดี๋ยวจะเริ่มเล่น มีกฎนิดนึงกฎเล็กๆน้อยๆใครตอบได้น้อยกว่า คนนั้นจะโดนบทลงโทษ
อือหือ
อย่างโหด
บอกได้ไหม
ไม่ได้บอกไม่ได้
ลงโทษ
เดี๋ยวไปจับฉลากลุ้นเอาว่าใครจะโดน โดนอะไร เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้กัน
อ่าได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ไปเริ่มจากภาพแรกภาพที่หนึ่งถ้าถ้าใครรู้เห็นปุ๊บรู้แล้วให้ยกมือก่อน
อือหือ
อ่ายกมือก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน โอเคนะ กดตามนี้นะ
เดี๋ยวขอหยิบอุปกรณ์
อ่าโอเคเตรียมพร้อมจะได้ไม่มีข้อต่อรองข้อโต้เถียง
ได้มา
เริ่มแล้วนะภาพที่หนึ่ง
มาเอาเลยค่ะ มามามาเปิดเลย โอ้
อ่าโอเค
โอ๊ย
โอเค โอเค โมยกมือ
เอลซ่
โอ๊ย
ก่อน
า
เอลซ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องวิ่งปองวิ่งปอง
คือใครไม่เห็น คือใครไม่รู้ก็แบบ
อ่า
ตาบอด มัวแต่อึ้ง ยกไม่ทัน
อ่ายกมือก่อน ยกมือก่อนตอบก่อน ตอนนี้โมหนึ่งคะแนน
อ่าฉันจะไม่แพ้แก
โมหนึ่งคะแนนนะภาพที่สองหนึ่งสองสาม
อะไร
อะไรอะไรโมโมนั่น
โมฮันน่า
โอ้
อะไรนะ
โมฮันน่า
โอเคคำตอบที่ถูกต้องก็คือโมอาน่านะครับ
โอ
โมสอ้งแต้มแล้ว เอาละเอาละนำไปแล้วสอง
สติสติสติ
<laughs> นำไปแล้วสองเหลืออีกแปดข้อ เอาแล้วนะ ข้อที่สามหนึ่งสองสาม
หนูหนูก่อน
เออยกก่อน
ลาพันเซล
ลาพันเซล ลาพันเซลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ตัวต่อไป พร้อมยัง
มาค่ะ
พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามโมก่อน
อืม
อะไรนะ โพธาคอนทัสเหรอ
อะไรนะ
โพธาคอนทัสเหรอ
ไม่ใช่
อะไรคอนทัสสักอย่างโพ
แปะแปะ
อะไรอ่ะ
เอิร์ธ
อะไร
อะไร
มีสิทธิ์ตอบตอนนี้เอิร์ธมีสิทธิ์ตอบแล้ว
อ่ะ
ใกล้เคียงแต่ไม่ถูก
เมื่อเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
เอ้าเอ้าถามไม่เอ้าเอ้าเอ้ายังไง
เฮ้ย
ยังไง
โพคาทอรัส
แปะแปะโพคาทอรัสอะไรก็ไม่รู้คำตอบที่ถูกต้องคือเจ้าหญิงโพคาฮอนทัส
โอ้
แล้วไม่เราเราเราตอบว่าอะไรนะ
นั่นเอง ตอบอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่โพคาฮอนทัส
อะไร
เธอตอบโม
ไม่ไม่ใช่ น่าจะ น่าจะบอกโพธาแน่เลย
โพธาสักอย่างหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าโพแต่ไม่ใช่โพคาฮอนทัส
เออ
โพธารามอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนน สรุปตอนนี้ยังเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะ เตรียมพร้อม
อือหือมาค่ะ
สามสองหนึ่ง
อุ๊ย
เอ้ย
เจ้าหญิงเบล
อุ๊ย
โมนี่ไวมากนะ
มันไม่ยก มันไม่ยก
ไวมากนะ ไวมากค่อนข้างที่จะแบบฟุบฟับเลยนะ ไม่ธรรมดา
มันไม่ยกอะมันกระตุกอะมันไม่ยก
ชื่อ
เบล
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเบล
ชื่อเต็ม
เจ้าหญิงเบล
ชื่อเบลนี่แหละ
เป็นคำตอบที่
พี
ถูกต้อง ปิ้งปองปิ้งปอง โอเคคำตอบที่ถูกต้องคือเจ้าหญิงเบลนะครับอ่าจากเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรโอเค
อืม มือมันกระตุกอะมันไม่ยกอะ
ตัวต่อไปค่อนข้างที่จะดังมาก รู้จักกันแทบทุกคนเลย เอาแล้วนะ เตรียมพร้อมนะ
อือหือ
สามสองหนึ่งไป
หนูหนูหนู
สูสีกันมากเลยนะ
หนู
แต่ว่าเอิร์ธ
ไปกอดูไปกอดู
ก่อน เอิร์ธก่อน เอิร์ธก่อน
เจ้าหญิงแอเรียลค่ะ
โอเคแอเรียลเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือเจ้าหญิงเงือกนั่นเอง เงือกน้อยผจญภัยนะครับ
โอ้ดอกไม้จะใหญ่เท่าหัวแล้วค่ะ
อืม โอเค ตัวต่อไปเตรียมพร้อมนะสามสองหนึ่งปั๊บโอ้ยสูสีอ่ะ
อุ้ยอะไรวะ
อันนี้ยกแทบจะพร้อมกันเลย
อะไรวะอะไรวะ
เอ้าเอ้า
อะไรวะ
เมื่อกี้เนี้ยเยะจับไม่ทันเลยว่าใครยกก่อน
อ้าว ลืมชื่อด้วย
แต่ว่าให้ปล่อยยิงฉุบกัน
อะไรวะ
ปล่อยยิงฉุบกัน ถ้าปล่อยยิงฉุบชนะได้ตอบก่อน
อืม รู้แล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ยกพร้อมกันมากเลย เป่ายิง โมโมได้ตอบก่อน
ออโรล่าค่ะ
ออรอ
ออโรล่า
ออรอออรอ
ออโรล่า
ออโรล่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องออโรรานะครับ
อ้าว มันไม่ใช่ออรอล่าเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ชื่อออโรรา
เป็นเจ้าหญิงที่ฉันชอบที่สุด
จากเรื่องเจ้าหญิงนิทรานั่นเองนะครับ
ฉันคือ
อ่า
เมเลฟิเซนต์
นะครับ
ฉันคือ
อ่า
เมเลฟิเซนต์
นะครับ
ฉันคือ
อ่า
เมเลฟิเซนต์อ้วกไหม
สำหรับเจ้าหญิงคนต่อไป เตรียมพร้อมนะครับทุกคน
มาค่ะ
สามสองหนึ่งไป
หนู หนูสโนไวท์
<laughs> ชิงตอบเลยนะ ชิงตอบเลย
สโนไวท์ค่ะ
ชิงตอบเลย โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่แล้ว ตัวนี้ดังที่สุดเลยดังมากเลยสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนะครับผม อ่า
อื ม
โอเค คะแนนมี
สี่
สี่ต่อสาม
สาม
เท่ากับว่าถ้าเอิร์ธตอบถูกสองข้อสุดท้ายจะชนะไปเลย ตอบได้ถูกก่อนนะ
อืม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 
แต่ถ้าเกิดข้อต่อไปโมตอบถูกเท่ากับโมชนะไปเลยเอิร์ธต้องถูกลงโทษ
อื มอืม
เอาละนะ นี่ข้อนี้นี่ตัดสินเลยนะ มีโอกาสตัดสินได้เลยนะเตรียมพร้อม
มาค่ะ
สามสองหนึ่งไป
อะไร
อะไรวะ
โมมีสิทธิ์ตอบก่อนนะ
เอ้ยเอ้
โมมีสิทธิ์ตอบก่อน
ยนึกชื่อไม่ออก
มีสิทธิ์ตอบก่อนเอาเอา
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ยังไง
ชื่ออะไรวะ
ยังไง
รู้ว่ามาจากหนังการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะแต่
อะไรวะ
คนยังไม่ใช่เจ้าหญิงด้วย
มีเวลาห้าวิห้าวินาทีห้า
คนยังไม่ใช่เจ้าหญิง
สี่
เทียน่าหรือเปล่า
สามคำตอบคือ
เทียน่า
เทียน่าเป็นคำตอบสุดท้ายนะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ก็คือเจ้าหญิงเทียน่านะครับ เจ้าหญิงเทียน่าเป็นมาจากเรื่องเจ้าชายกบนั่นเองอ่า
วางแว่นละ
สรุปก็คือ
วาง
จบครับเกมขาด ทั้งหมดคะแนนก็คือห้าต่อสามเอิร์ธแพ้ไปนะครับ ในเกมนี้
อ่อนให้อ่อนให้
อ่อนให้อ่อนให้
ฉันดู เยอะกว่า
เออ
ฉันรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
อ่ะเหลือตัวตัวสุดท้ายตัวที่สิบอันนี้ให้ทายกันเล่นๆ
อ่า
ไม่มีคะแนนแล้วเอานะทายกันเล่น
เดี๋ยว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 
อ่าอ่าโอเคต
ลืมลืมั
วสุดท้ายนะครับ ทายกันเล่นๆ เตรียมพร้อมสามสองหนึ่งปึ๊บ
นี่หนูหนูก่อนแอนนาค่ะ
อันนาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครั้บ
เย ชนะโมแพ้ค่ะ
จบเลย โอเค เจ้าหญิงอันนาคือมาจากเรื่อง Frozen เรื่องเดียวกันกับเอลซ่านั่นเองนะครับ เป็นน้องสาวของเอลซ่า เกมวันนี้ก็เรียบร้อยเราได้บทสรุปแล้วสำหรับคนที่จะถูกลงโทษ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกัน ไป เอาละครับ อันนี้เราเข้ามาสู่ช่วงบทลงโทษของผู้แพ้นั่นเองนะครับ <laughs> หลากอยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะโดนอะไรนะครับ อ่ะล้วง
จิ๊บจิ๊บบอกเลยไม่ไม่กล้ารุนแรงหรอก ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าทำกับน้อง รักน้องไง
เดี๋ยวรู้
อื มอันนี้
อ่า อันนี้นะครับ
น้ำมะนาวบวกสุกี้
เอ้ย
น้ำละ
เฮ้ยอันยาว
น้ำจิ้มสุกี้บวกน้ำมะนาว โอ้โห โดนพีคเลยนี่นะครับ ดูเลยดูเลยนี่นี่ น้ำจิ้มสุกี้บวกน้ำมะนาวนะครับ
ๆน้ำมะนาวบวกสุกี้
ครับผม
เหมือนกินยำเต๋อ
โดนเลยโดนเลย อ่าเดี๋ยวมาดูอีกสองอันไม่โกงไม่โกงเราไม่มีโกงนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนี่อีกอันหนึ่งน้ำจิ้มสุกี้ นี่นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือ น้ำมะนาวนะครับนี่ไม่มีโกงไม่มีโกง โดนเองกับมือ หยิบเองกับมือ ดวงซวยชะมัด โอเค แล้วไปดูโดนลงโทษกันดีกว่า ไปเอาครับคราวนี้มาบทลงโทษที่โดนก็คือ น้ำมะนาวบวกน้ำจิ้มสุกี้นะครับ โดนคู่เลยโดนเบิ้ลเลย ไม่น่าเชื่อว่าคลิปแรกก็จะโดนเบิ้ลแล้ว
ฉลองถือว่าฉลอง
ฉลอง
ฉลองเปิดช่อง
ฉลอง EP หนึ่งนะครับผม โอ้โห โอเค อยากโดนอะไรก่อน
ผสมไปเลยไหม
อือหือ
กินทีเดียวไง
ถ้า ถ้าผสมขอแบบ นิดนึงได้ไหมล่ะอ่ะ
อ่ะเรามาดูของลงโทษกันก่อนดีกว่า นี่นะครับ น้ำมะนาว น้ำมะนาวแบบจี๊ดๆเลย
เข้มข้นเวอร์สิบลูก
ส่วนอีกอันนึงก็คือ น้ำจิ้มซุกี้ นะครับ โดนคู่ด้วยวันนี้
มันคือของปกติที่กินด้วยกัน
อ่า มันกินได้มันกินได้อยู่แล้ว มันกินได้ ลองมาแล้ว ลองกินมาแล้ว มันกินได้
ใช่มันเวลาเราไปกินหมูกระทะเรากินสุ
มันกินได้
ทำไมรอบหน้าไม่เอา
กี้เราก็ต้องใส่น้ำมะนาว อร่อย เดี๋ยวให้โม
อะโดนเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะ โดนเลยดีกว่า พูดเยอะแล้ว เอาอะไรก่อน
เอาอะไรโม
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
<laughs>
น้ำมะนาว
เอาเลย
อ่ะน้ำมะนาว
เอ้ย
แน่ใจนะ
สุกี้และ
อ่า เผ็ดก่อนแล้วไปล้างคอโอเค
ล้างคอด้วยน้ำมะนาว
เริ่มจากซุกี้ก่อนนะครับ ไป หมดแก้วนะ
โอ
อื้อหื
้
อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ หมดหมดแก้ว
ใช่
อื้อหือ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่เล่น ๆ นะ กวางตุ้ง เอ้ย พันท้ายนรสิงห์ อื้อหือ
เอาหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โดนไปแล้วหนึ่งดอก เอาเอานะเอาอะไร
มันมีเศษอ่ะ มันมีเศษอ่ะ มันกลืนไม่ได้อ่ะ
เออจูดิจูดิจู
อือหือแบบคอมาก อือหือ
แบบคอฉันบอกแล้วอุ้ยอุ้ย
อือหือ
อื้อหือ
อือหือ
โอ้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 ตาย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 
อืม
แหละ
อืม
ย่างหมูตามเลยแบบเนี้ยย่างหมูตามได้เลยเนี่ย
นี่คือเบคอน อือหือ
โอ้ยนี่ขนาดนี่ขนาดแค่ แค่โดนอันแรกนะ ยังมีโดนอีกอันหนึ่งนะ อ่า
มา มา
จะเอาน้ำเปล่าก่อนไหมเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บทลงโทษน้ำเปล่าไม่ได้
มา นี่คือพี่ชายที่รักน้องนะคะ บอกไว้ตรงนี้
ผมเองครับ
บอกไว้ตรงนี้นะคะ
ต่อไปน้ำมะนาวนะครับผม
หุยอันนี้ไม่หมดแก้วได้มาจริง
ไม่ได้ <laughs> บทลงโทษ
อื้อหือกลิ่นแบบ
อืม ลองดมไหมโมลองดมโมลองดม จิบลองจิบมาลองจิบดูลองจิบดู
ลองจิบ ลองลอง
หลอกให้ช่วยกินปะเนี่ย
ไม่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 หลอกไม่หลอก
ลองจิบดูเดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ้ยของ
เอ้ย
บอกเลยว่าของจริง ของจริง
หืมเหมือนกินเปลือกอะ
คั้นจากมืออะสด
เอานับสาม
ๆ มีเกลือไหม
สอง หนึ่งไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้
เฮ้ย
ยโอ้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 ยตายแล้ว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  โอ
ไหวค่ะ
้
ไหว
สภาพนี่เหมือนแบบว่า
อ้า
โดน โดนของมึนเมาไปทั้งคืนนะครับ โอ
โอ้โห
้ โอ้โอ้ เออ ตาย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 
อย่าไปทำตามนะคะ ถ้าใครสงสารเอิร์ธอะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะอืมแสบคอมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหหุย
อ่ะ
โหอื้อหือแสบคอปวดท้องเลยอ่ะ โอเคค่ะ
นี่ไงข้าวสำหรับวันนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะเมฟ Channel นะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กระดิ่งยังไง เสียงกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะโหตอนนี้ปวดท้อง แสบคอด้วยอ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ